ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้ให้ชมผงนางกวักนะครับ หรือพระเครื่องในรายการสำคัญ คือพระนางกวักหรือผงนางกวักนะครับ องค์หลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ ซึ่งหลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกนะครับ ออกปี สามเก้า นะครับ วัดตาลโคนนะครับ ซึ่งพิมพ์ทรงนะครับ เป็นพิมพ์ทรงหยดน้ำและมีนางกวักประทับอยู่ด้านในนะครับ บนต่างขาสิงห์นะครับ มีอักขระยันต์อยู่สี่อักขระ แล้วมีคล้ายจุดไข่ปลารอบๆนะครับ องค์พระผงองค์นี้นะครับ เป็นพระผงเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังมีถุงเงินถุงทองอยู่ แล้วก็มียันปรากฏอยู่ด้านบนนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและแกร่งมากๆนะครับ เป็นนางกวักที่เนื้อสวยมากๆนะครับสำหรับนางกวักนั้นนะครับ เชื่อว่าจะเรียกเงินเรียกทอง เรียกความอุดมสมบูรณ์ มั่งมีสีสุขนะครับ ทุกด้านนะครับ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ดังนั้น ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนางกวักองค์หลวงปู่สวงนะครับ องค์นี้รีบติดต่อมาเลยนะครับ ซึ่งพระเครื่ององค์หลวงปู่สวงทุกรายการได้รับความนิยมมากๆนะครับ